ครับ สวัสดีครับ พ้อกันกับช่องเอ๋พาเพลิน channel มื้อนี้เอ๋พามากินข้าวผัดกะเพราเต็มจานจูรูเลยพี่น้อง มาพี่น้องกินนำกันแซ่บๆ จักบาท
ขนมกัน ว่าเอ๋ลงตีกินมานะ ว่าเอ๋ลงกินกะเพรา
โอ้ แซ่บขนาด
อันนี้มีอย่างขนมนะ ว่ามาเอ๋กินแล้วเร็วกินแล้ว มาเอามาเอ๋กิน ถ้าตอนนี้เขาให้เบิร์ก่อน เคยกินขนมกับนมแล้วก็กับช็อกโกแลต กับหมากฝรั่ง อันนี้กินมีหนังแบบนี้ด้วยนี่ อันนี้กินมือเต้า
อย่าเสียงดัง
มีกินมือเต้าด้วย เอ้า มันต้องมีปลาอันเดียวของ มันต้องมีปลา มีชิ้นตั้งนี่ละ ว้าว เข้ามา เดี๋ยว แต่แม่ให้เครื่องนี่ แต่แม่ให้เครื่องนี่ตีรูด เนี่ย แล้วตรงนี้ แต่แม่เดี๋ยวเปลี่ยนไป แต่แม่จะกินเขาไปโรงเรียน
กินเรื่องเขากินเรื่องนม นมจังเลยนะ
นี่ก็ต้องไปโรงเรียน เนี่ยนี่ไปโรงเรียนก่อน ตั้งใจพูดเองเด้อ ตั้งมาเลยอาจจะประมาณนั้น คุณครูบอกว่านี่ไปแข่งกีฬา ตั้งมาด้วยว่าเอากระเป๋าไปนำ
ผัดเองพี่น้อง มักเค็มเอาเค็ม มักหวานเอาหวาน
ต้องไปแข่งกีฬา จะเล่นเนี่ย จะนั่งอยู่นั่นอยากปั๊มปั๊ม แล้วเหมือนป้าไปเรื่องนี้ นี่ ไปโรงเรียนนี่ก็ไกลแฮะ ไปเรียนค่ะ แล้วยังไงโรงเรียน
ลูกน้องก็พอลูกน้อง
มันหลอกกัน แล้วไม่ได้คือเห็นไปโรงเรียนเลยนะ ไปโรงเรียนกันต่อ นี่ หนูบ่ได้กินเลย
ไม่กินเลยเนาะ
ลูกน้องเนี่ย
กินเลย กินเลย ใครกินเบิดก่อนผู้นั้นชนะ เร็ว
ๆ ผู้นั้นได้หนึ่ง แม่ทำไมตักให้หนู
แกมกับแตง
ไปแข่งมาก่อนแล้ว บอกว่าตัวชนะเอง ถ้าให้มินว่าชนะต้องไม่ได้ให้มินชนะวะ ต้อง ฮะ ฮะ มินถ้ามินว่าชนะนะต้องไม่ได้ให้มินชนะวะ มินจะให้ตั้งชนะวะ ถ้ามินจะบอกว่าต้องไม่ได้ให้มินชนะวะต้องไม่เชียร์มินเลยเด้อ มินต้องเตือต้องไม่เชื่อบอก ต้องไม่เชียร์เชียร์เฉยๆไม่ได้เตือ เชียร์เชียร์ ต้องไม่หาไปเชียร์บอกว่า ถามให้มันแห้งก่อนทอดก่อนถามให้มันเย็นก่อนเข้า คอยกินว่ามีไข่ด้วย กินไหมเอาบอกแดงอีกวะ เอาอีกวะ แม่จะแม่บอกว่าเชียร์หมินก่อนคอยเชียร์หมินก่อนถ้าหมินบ่ชนะจะไม่สิเชียร์ แม่บอก สอบบอกแดงเดี๋ยวฟังเอาไหมเดี๋ยว ไม่ร้อนแล้วแต่ ยังร้อนหนาวมันบ่ไหลร้อน น้องแม่ถึงร้อนบ่ก็ไม่ได้กินอะไรเดียวอ่ะแต่ เรื่องมันยังไม่ไปปากเป็นที่ไอ้ปุ่น ฟ้าน้ำยา อันนั้นมันไม่ บอกแกงอันนั้นมันไม่ตะหนุนเนี่ย ให้ตังมาว่ากินมันแบบว่าตังเลย อันนี้บ่มี
อืม
เป็นบอมบา ป๊าป๊า กินบอมบา แต่บอม
อืม แซ่บๆนำกันพี่น้อง
โอ้ลงใจจังเลย เดี๋ยวเรื่องกับหมอนเท่าไหร่ตัว แล้วแม่ว่าไหมแล้วแม่ว่าไหมจะไม่ปากอื่นอีก แต่จะแม่ก็บอกว่าไม่มี แต่ หัวใจดัง
กินข้าวเจ้าเบิ่งมื้อนี้
แม่บอกตู้ดูละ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  แล้วแม่ก็บอกคุณแม่ว่ามัน แม่กินลงกระเพาะแหละ เอาเลย กับปอตังมันจะเปลี่ยนเอง วางอยู่เลย แม่เราถ้า กินข้าวหลายทำให้เห่าแข็งแรงทำให้เห่า ศูนย์ ทำให้เห่าศูนย์ บอกว่ากินเขา มันก็เลยก็ กินแต่ขนมมาสูนไหน ขนมมันบ่มีประโยชน์มัน ขนมมีแต่ ถ้ากินขนมลงไป เฮาสิบ่แข็งแรงเฮาสิบ่สูนเกินป่า ถ้าเฮากินข้าวก่อนเฮากินขนม แล้วมันสิปวดท้อง
อิ่มแล้วพี่น้อง ข้าวเบิดพอดีเต็มจานปูรู <laughs> ครับ เบิ่งคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเอ๋พาเพลิน channel นี่เด้อครับ มื้อนี้เอ๋พามากิน ผัดกะเพราเนื้อแซ่บๆครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกครับ สวัสดีครับ